วันนี้เราจะมาทำ Grilled ham and cheese sandwich ที่มีชีสที่มันเยิ้มๆนะครับ เราเอาขนมปัง สาม แผ่นมาวาง ทาข้างในของขนมปังด้วยเนยที่นุ่มแล้ว เอาชีส หนึ่ง แผ่นมาวางไว้บนขนมปังชิ้นแรกที่จะถูกทอด เอาแฮม หนึ่ง แผ่นมาวางไว้บนชีส ประกบด้วยขนมปังอีกแผ่นหนึ่งที่ทาเนยไว้แล้ว วางไว้บนแฮม ทาเนยไปบนขนมปังที่ประกบอยู่ วางไปบนขนมปัง เอาชีสวางไปบนขนมปังแผ่นที่สามที่จะถูกทอด เอาไปประกบบนแฮมอีกทีหนึ่ง ทำให้เป็นแซนด์วิชสามชั้น ทาเนยหน้าขนมปังที่จะทอด แล้วเอาลงไปทอดบนกระทะที่ใช้ไฟอ่อนปานกลาง ทาเนยที่ขนมปังอีกด้านหนึ่ง ทอดแล้วกดแซนด์วิชให้ชีสมันละลายด้วยความร้อนของเนยและของกระทะ จนกระทั่งมันเกรียมและกรอบ กลับแซนด์วิชและทอดไปไฟอ่อนปานกลาง กดทำให้ชีสละลายและขนมปังเกรียม พอกรอบและร้อนแล้ว ตักออก ตัดขอบและตัดเสียบด้วยไม้จิ้มฟัน จัดใส่จานเสิร์ฟร้อนๆกับเฟรนช์ฟรายหรือโคลสลอว์